สวัสดีครับ วันนี้แนะนำ เครื่อง ห้องน้ำ ก็ที่ญี่ปุ่น ทุกที่มี เครื่อง ห้องน้ำเราเรียกว่า วอชเลต วอชเลต จริงๆวอชเลตก็ ชื่อยี่ห้อชื่อยี่ห้อบริษัทโตโต ที โอ ที โอ โตโตแต่ว่า วอชเลต ก็ทุกคนรู้ ก็เราเรียกวอชเลต ก็วอชเลตก็เครื่องน้ำออกมาพิวก็ล้างตัวก็วอชเลตมีหลายยี่ห้อ หลายรุ่นใช่ไหมครับ ก็ผม แนะนำว่าเออ หนึ่ง Panasonic แล้วก็ Inax ก็สอง สองยี่ห้อ แนะนำสองยี่ห้อนะครับ ก็ Panasonic ก็มีเยอะๆนะครับ ก็ถ้าคุยมาญี่ปุ่น ก็ ดูเห็นทุกที่ใช่ไหมครับที่สนามบินที่ร้านอาหารเอ่อที่บ้าน ที่ สถานีรถไฟ ที่ไหนก็มีหมดหมดก็ที่เซเว่นด้วยที่ฟามิลี่มาร์ทด้วย ก็มีทุกที่ ก็ ถ้าไม่มีก็บางคนนะถ้าไม่มีก็ไม่ไปร้านอาหารโอ้ร้านอาหารนี้มีก็ไป แล้วแต่ ที่ว่าทุกที่มีก็ ที่เมืองไทยก็ ช่วงนี้มีใช่ไหมครับ แต่ว่า คนต่างชาติ ใช้ได้แต่ว่าที่ สนามบินมีภาษาอังกฤษแต่ว่าปกติ ไม่มีภาษาอังกฤษไม่มีภาษาไทยไม่มีภาษาจีนก็ภาษาญี่ปุ่นอย่างเดียว ก็ บางคนนะไม่รู้โอ้กดที่ไหนดีกดที่ไหนดีโอ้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  ปิ้ว ปิ้ว อ้า โอ้ตกใจมากตกใจมากก็วันนี้ เรียน เรียนว่าอะไรกด กดอะไรดีก็เรียนกันเตอร์นะครับเรียนกันเตอร์ ภาษาญี่ปุ่น เรียนภาษาญี่ปุ่นไม่ได้กดผิดก็ไม่ได้น้ำออกมาผิด ไม่อันตราย เรียนกันเถอะ โอเค แนะนำ Inax ก่อนเครื่อง Inax ก็อันนี้อันนี้ใช้ง่ายๆนะครับ เครื่องนี้ใช้ง่ายๆก็ดูใช่ไหมครับอันนี้ผิด ผิด 止まる止まる stop ภาษาอังกฤษ stop หยุด ผิดนะครับอันนี้ ล้าง ธรรมดา ธรรมดา อันนี้โอชิริโอชิริ แล้วก็ กดอีกขั้นหนึ่ง มี massage นวดน้ำออกมานวดปิ้ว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  นวดนวด ก็กดกดอีกหยุดนวด แล้วก็อันนี้ บิเดก็ ของผู้หญิงผู้หญิงใช้นี่บิเด ก็รู้ใช่ไหมแต่ว่า เอออันนี้บิเดโอชิริ โทมารุ แล้วก็อันนี้ ความความเร็ว น้ำออกมาความเร็ว 洗浄強さ洗浄クリーニングทำสะอาด強さความแรงอันนี้強い弱い強い弱い強いแรง弱いเบา強弱強弱強แรง弱เบา แล้วก็อันนี้ ประหยัด ประหยัดประหยัดเอ่อไฟฟ้าประหยัดไฟฟ้า แต่ว่า ถ้าใช้อย่างเดียวก็อันนี้ไม่เป็นไร อันนี้เบนจะ เบนจะองศา อุ่นอุ่นหน้าหนาวเวลาหน้าหนาวอุ่นอุ่นใช่ไหมครับเอ่อหนาวหนาว ก็ทำให้อุ่นอุ่น เท โคเท อุ่นนิดหน่อยโค ร้อน แล้วก็อันนี้ 温水温水น้ำร้อนน้ำร้อน เทโค เท ไม่ร้อนมากร้อนนิดหน่อย โค ร้อนมาก แล้วก็อันนี้ เปิดปิดเปิดปิดเด้งเกน เด้งเกน เปิดไฟ เปิดไฟเด้งเกน โอเคยี่ห้อนี้ ง่ายใช้ง่ายมากๆโอเค ไปดู Panasonic อีก โอเคก็ทีนี้ Panasonic เครื่องยี่ห้อ Panasonic ก็จริงๆ Washlet ชื่อ ยี่ห้อ TOTO ที โอ ที โอ TOTO แต่ว่าที่นี่ ไม่มี TOTO นะครับ ใช้ Panasonic แล้วก็ Inax ก็ ผมชอบอันนี้ น้ำหอม ไทย Dragon Fruit แก้วมังกรใช่ไหมครับ Dragon Fruit แก้วมังกร หอมมากหอมมากโอเค เครื่อง Panasonic ทีนี้ อธิบายนะครับ เก็บ ก็อันนี้ก็ ดูก็ใช้ได้ใช่ไหมครับ ก็อันอันไม่ออกแต่ว่าใช้ได้ง่ายแต่ว่า บางที่นะถ้ากดปิดก็ น้ำออกมาอู้ปิ้วอ้าวตกใจมาก แต่ว่าจริงๆนะจริงๆมีเซ็นเซอร์ ไม่ได้นานก็ไม่ได้ออกน้ำออกมาก็ไม่เป็นไรแต่ว่า มี มีหลายที่ ก็เรียงกันแต่ ก็อันนี้ โชว์ เล็กๆอันนี้ได้ใหญ่ เล็กใหญ่เล็กใหญ่เล็กว่า ชี ใหญ่ว่า คี ชีคีโชได้เล็กใหญ่เล็กใหญ่ ชีคีนะครับ แต่จริงๆนะครับอันนี้ มีเซ็นเซอร์ก็ นั่งก็ เรียบร้อย ก็ออกห้องออกห้องน้ำแล้วก็ น้ำออกมา automatic automatic ไม่ต้องกดนะไม่ต้องกด ก็ทำสะอาด automatic แต่ว่า กดก็ได้ จริงๆไม่ต้องกดอะไร automatic แล้วก็อันนี้ เทชิผิด ผิดนะครับผิดน้ำ แล้วก็อันนี้ โอชิริ โอชิริ ธรรมดาทำสะอาดธรรมดา แล้วก็ถ้ากดสองครั้ง ก็ริซึมก็ เหมือนแบบเอ่อมัสซาจนวด ปบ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  แล้วก็ อันนี้บีเด ผู้หญิงชายนะครับ แล้วก็อันนี้ ดัชชูก็ ดัชชูว่า ถ้าเหม็นเหม็นก็อันนี้ ให้เหม็น ออกไปออกไปเลย แล้วก็อันนี้ จักเขียวจักเขียว น้ำออกมาเบาๆแรงแรงน้ำออกมาแรง แรงมาก แล้วก็ที่นี่นะครับที่นี่เป็น setting setting อันนี้น้ำ น้ำซุน น้ำไม่ ซุน แล้วก็อันนี้ ทำความสะอาดสะอาด อันนี้เครื่องนี้เอ่อทำสะอาด automatic เป็น automatic แต่ว่าบางครั้ง กดอันนี้ก็ทำสะอาด ก็อันนี้ ยาเอ่อเครื่องนี้ใส่ยา ใส่ยาแล้วก็ ทำสะอาด automatic ก็อันนี้ กดอันนี้ ใช้ยาใช้ ใช้ยา ไม่ได้ใช้ยา แล้วก็อันนี้自動便器洗浄自動便器洗浄オートマทำสะอาด automatic ก็แล้วก็อันนี้ ประหยัด ไฟฟ้าประหยัดไฟฟ้า เพราะว่าทำอุ่นๆใช่ไหมครับครวนครวนทำอุ่นๆหน้าหนาวใช้ทำอุ่นๆแต่ว่า อุ่นๆยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ใช้ไฟฟ้าเยอะๆ ค่าไฟแพง ก็ ถ้าใช้อันนี้เซ็นเซอร์ทำงานก็ เวลาใช้อุ่นๆเวลาไม่ได้ใช้ ไม่ ไม่ให้อุ่น ก็อันนี้ ห้า時間ก็เพจชั่วโมงก็ผิดผิดไฟว่าเวลานอนนอนหลับ ไม่ต้องอุ่นๆใช่ไหมครับ ก็เช้าเช้าอุ่นๆก็โอเคก็ เพจชั่วโมงไทเมอร์ผิด แล้วก็อันนี้ องศา น้ำ อันนี้น้ำ ร้อนนิดหน่อย ร้อนมากแล้วก็อันนี้ ที่นั่งที่นั่ง ร้อนนิดหน่อยร้อนมาก ใช้ง่ายนะแต่ว่า ถ้าอ่านไม่ออกภาษา ก็ไม่เข้าใจ คุรวันใช้ง่ายแต่ว่า ไม่มีภาษาอังกฤษไม่มีภาษาไทย ก็ห้องน้ำ ที่ญี่ปุ่นนะครับส่วนใหญ่ไม่ใช่หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะส่วนใหญ่ ใช้น้ำทำสะอาดไม่ได้อันนี้ ใช้น้ำไม่ได้ที่ เมืองไทยก็ใช้น้ำได้ใช่ไหมครับ ใช้น้ำทำสะอาดที่ว่าที่นี่ ส่วนใหญ่นะใช้น้ำไม่ได้ ใช้น้ำได้แค่แค่ในแบบนี้ ล้างมืออย่างเดียว ทีนี้ใช้น้ำไม่ได้ ทีนี้ใช้น้ำไม่ได้ ก็อาบน้ำ ห้องที่อุ่นห้องอุ่นที่นี่ ห้องน้ำแต่ว่า อาบน้ำไม่ได้ห้องแค่ toilet toilet โอเค มาญี่ปุ่นอยู่ญี่ปุ่น ทุกทุกวันสนุกสนุกเลยนะครับ ขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย。